สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับหน่อยเช่นเคยนะคะ วันนี้หน่อยพาลูกค้ามาชมเจ้าตัวไฮลักแชมป์นะคะ ตัวนี้เป็นกระบะพื้นเรียบช่วงยาวนะคะ ราคาของเขานะคะจะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะคะสำหรับเกียร์ธรรมดาสีขาว แต่สีบรอนซ์เงินกับสีเทาดำราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ลูกค้าติดตั้งช่วงล่างเพิ่มเติมนะคะ ติดตั้งช่วงล่างเป็น ห้า ตันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างของลูกค้าด้วยนะคะ ว่าติดตั้งออกมาแล้วจะสวยจะหล่อขนาดไหนนะคะ ช่วงล่างของไฮลักแชมป์กระบะพื้นเรียบช่วงยาวคันนี้นะคะ ในตัวล้อด้านหลังของเขาเลยนะคะ ด้านหลังนะคะมาพร้อมกับ ล้อกระทะผ่านะคะ มาพร้อมกับยางมิชลินนะคะ สอง สอง ห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบห้า นะคะ ตัวนี้เป็นยางสำหรับบรรทุกโดยเฉพาะนะคะ รองรับน้ำหนักได้ข้างละ สาม ตันนะคะ คันนี้รองรับน้ำหนักสูงสุดได้ หก ตันนะคะ ล้อของเขานะคะ ลูกค้าจะเลือกเป็นสีเงิน แล้วก็ดุมล้อเป็นสีน้ำเงินนะคะ คันนี้เป็นของโปรบรรทุกหนักนะคะ ส่วนด้านข้างของเขานะคะ ตัวนี้สำหรับตัว ไฮลักแชมป์กระบะพื้นเรียบช่วงยาวนะคะ ที่เติมน้ำมันของเขาจะอยู่ด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ต้องใช้กุญแจที่ไขสตาร์ทรถมาไขนะคะ กรณีเติมน้ำมันรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแหนบกันเลยนะคะ ในส่วนของช่วงล่างของเขานะคะ คันนี้ลูกค้าจะเลือกแหนบเป็นสีน้ำเงินนะคะ พร้อมโช้ค แบบไขว้นะคะ ตัวนี้ข้างละสองต้นนะคะ เลือกเป็นสีแดงขาวนะคะ ตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนเพลาด้านล่างนะคะ รองรับน้ำหนัก ห้า ตัน พร้อมสัญลักษณ์คำว่าโปรบรรทุกหนักตรงเพลาด้านล่างนะคะ คันนี้ ตัวนี้รองรับน้ำหนักได้ถึง ห้า ตันนะคะ นี่ยางอะไหล่นะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ นี้รถมีให้กับ ลูกค้าทุกคันเลยนะคะ คันนี้ทำช่วงล่างออกมาแล้วหล่อมากๆเลยนะคะ แต่ลูกค้าไม่ได้ติดตั้งตัว คอกหรือว่าเป็นตู้อลูมิเนียมเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้า ทำแค่ช่วงล่างอย่างเดียวนะคะ ด้านหลังก็จะมาพร้อมกับสัญลักษณ์คำว่าโตโยต้านะคะ อันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ล้อด้านหลังของเขานะ คันนี้จะลูกค้าจะเลือกเป็นขอบ สิบห้า นะคะ เป็นล้อกระทะผ่าขอบ สิบห้า นะคะ คันนี้ อันนี้ก็เดิมๆจากโรงงานนะคะ นี่รอติดตั้งพื้นปูกระบะให้กับลูกค้านะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจแคมเปญโปรโมชั่นดีๆ จะออกรถไปใช้ก่อนสงกรานต์นะคะ โทรมาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นดีๆกับทางหน่อยได้เลยนะคะ หน่อยยินดีให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับลูกค้า ที่ต้องการติดตั้ง คอกเหล็ก ตู้อลูมิเนียมนะคะ หรือว่าช่วงล่าง สอง ตัน สาม ตัน สามารถโทรมาสอบถามแคมเปญกับหน่อยได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หน่อยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ มาดูกันว่าหน่อยจะพาลูกค้ามาชมรถโตโยต้ารุ่นไหนนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ